ค่ะก็เป็นเรื่องราวของเทคโนโลยีนะคะในช่วงของ Tech 24 ที่มีให้ติดตามกันทุกวันเลยนะคะเอาละค่ะเรามาโฟกัสกันต่อเลยนะคะในช่วงสนทนาช่วงท้ายของรายการแบบนี้นะคะวันนี้ค่ะเราจะไปคุยอีกหนึ่งมุมมองนะคะในเรื่องของการเปิดประชาคมอาเซียนในปี 2558 ที่จะมีความเสรีมากยิ่งขึ้นในภูมิภาคอาเซียนของเรานะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามการเตรียมตัวของทุกภาคส่วนให้พร้อมนะคะเพื่อไม่ให้เพลี่ยงพล้ำและก็เสียโอกาสรวมถึงได้รับผลประโยชน์มากที่สุดนะคะจากการเปิดประชาคมอาเซียนก็เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นเช่นเดียวกันนะคะวันนี้เราลองมาดูอีกหนึ่งมุมมองนะคะเป็น เรื่องของหลักสูตรนะคะการวิเคราะห์การเงิน ซึ่งเขาบอกว่า ทุกภาคส่วนนะคะประชาชนเอง หรือตัวของผู้ประกอบการเองก็สามารถที่จะเข้าถึงหลักสูตรที่ว่านี้ได้ แล้วก็จะได้เข้าใจนะคะเรื่องของระบบการเงินมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะลองมาทำความเข้าใจกันค่ะกับหลักสูตรที่ว่านี้นะคะกับรองศาสตราจารย์ดร.ภรศิษฐ์ จิราภรณ์ค่ะอาจารย์ประจำภาควิชาการเงินนั่นเองนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ต้องเริ่มต้นถามก่อนเลยนะคะว่า CFA เนี่ยมันคืออะไรคะบางคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจค่ะ
ครับ CFA เนี่ยย่อมาจากCharter Financial Analyst นะครับ
ค่ะ
ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือนักวิเคราะห์การเงินที่ได้รับการรับรอง
อืม ค่ะ
ครับ
อืมค่ะทำไมถึงได้พูดถึงมุมมองของหลักสูตรนี้เนี่ยว่ามีความสำคัญกับการก้าวไปสู่การเป็นประชาคมอาเซียนมีความสำคัญกับใครกลุ่มไหนอะไรยังไงบ้างคะกับหลักสูตรที่ว่านี้
ครับคือ ที่เราทราบกันนะครับการประกอบอาชีพต่างๆเนี่ยก็จะมีการรับรอง วิชาชีพนะครับอย่างเช่นเป็นนักบัญชีเนี่ยก็ต้องมีใบอนุญาตเป็นผู้ตรวจบัญชีใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
อืม
หรือว่าเป็นเภสัชกรเนี่ยก็ต้องมีใบอนุญาต
ค่ะ
อืม
นะครับเป็นวิศวกรก็มีใบอนุญาตประกอบวิศวกรรม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าหลายคนเนี่ยไม่ทราบว่าการทำวิชาชีพทางการเงินเนี่ยจริงๆก็มีการรับรองครับ
อืม
อืม
ก็ CFA เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ
ค่ะ
ก็ประโยชน์ที่จะได้เนี่ยคือว่ามันเป็น
อืม
สากลครับคือหมายความว่ามีการยอมรับกันทั่วโลก
อืม
อืม
ลองคิดดูว่าถ้าเราเป็นวิศวกรในประเทศไทยนะครับแล้วเรามีใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมในเมืองไทย
ค่ะ
เวลาเราไปทำงานต่างประเทศเนี่ย เราก็เอาไปใช้ไม่ได้เพราะว่าต้องไปสอบของเขาอีก
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
CFA นะครับเป็นสากลเพราะฉะนั้นถ้าเราได้รับการรับรอง CFA เนี่ยเราสามารถทำงานประเทศไหนก็ได้ในโลกนี้ครับ
อื
อืม
ม
ก็
แต่ว่าหมายถึงว่าเป็นหลักสูตรที่เปิดขึ้นมาเหมือนเป็นหลักสูตรคณะหนึ่งในคณะหนึ่งของมหาวิทยาลัยหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นการเรียนเพื่อที่จะรับใบรับรอง certificate เท่านั้น
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เชิงการศึกษาในมหาลัยนะครับเป็นการสอบ
อืม
อืม
เพื่อการรับรองวิชาชีพ ก็หมายความว่าใครก็ตามที่มีความประสงค์ที่จะได้รับการรับรองก็ไปสอบได้
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องเรียนอะไรเลยนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
หมายความว่าเรียนด้วยตัวเองไม่ใช่ว่าไม่ได้เรียนอะไรเลยหมายความว่าเรียนด้วยตัวเองคืออ่านหนังสือเองหรือว่ามีความรู้เองแล้วก็ไปสอบได้ตราบใดที่
ค่ะ อืม
อืม
สอบผ่านก็ถือว่าได้การรับรองครับ
อืมทีนี้ก็คือทุกสายงานทุกอาชีพนั้นถ้าหากจะอยากจะหันเหตัวเองมาทำงานทางด้านการเงินก็คือสามารถอ่านหนังสือแล้วก็สอบอันนี้ได้เองเลยใช่
อืม
ถูกต้องครับซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับอย่างเช่น
ไหมคะ อืม ค่ะ
คนที่จะเป็นวิศวกรเนี่ยถ้าไม่มีพื้นฐานทางวิศวกรรมเลยเนี่ยไม่สามารถจะสอบใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมได้ถูกไหมครับหรือ
ค่ะ
ค่ะ
คนที่อยากเป็นเภสัชกรเนี่ยก็ต้องเรียนเภสัชกรรมมา แต่ว่า CFA เนี่ย ใครก็ตามครับไม่ว่าจะมี background เป็นอย่างไร
อืม
วิชาไหนก็ตามก็สามารถเข้ามาสอบได้ครับ
ค่ะ
อืม
นะคะซึ่งตัวของหลักสูตร CFA นี้จะเปิดให้มาสอบจากสถาบันไหนเป็นพิเศษไหมคะหรือว่าเราสามารถที่จะไปติดต่อขอสอบเพื่อที่จะขอใบรับรองตรงนี้จากสถาบันไหนได้บ้างคะ
จาก ทุกคนมีสิทธิ์ เข้าสอบครับก็คือหมายความว่าไม่จำกัดว่าจะเป็นคนมาจากสถาบันไหนหรือ ทำงานที่ไหนไม่มีข้อจำกัดเลยครับ
แต่ว่าสถาบันที่จะออกใบ
อืม
certificate ตัวนี้ให้เนี่ยค่ะเป็นสถาบันไหนคะ
อ๋อครับเป็นสถาบันที่มาจากสหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะ
ชื่อ CFA Institute หรือสถาบัน
อืม
CFA
ค่ะ
ซึ่งมีมาแล้วประมาณ50ปีซึ่งก็ถือว่าเก่าแก่
ค่ะ อืมมีตั้งจัดตั้งสาขาในประเทศไทยด้วยไหมคะ
ครับ ในประเทศไทยเนี่ยผมเข้าใจว่ามีองค์กรที่เกี่ยวข้องกับอันนี้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เป็นทางการนะเขาเรียกว่า CFA Society of Thailand คือเป็นสมาคม CFA ของประเทศไทย แต่ว่าคงจะเป็นกลุ่มคน
อืม
CFA ที่จัดตั้งขึ้นเองนะครับ
ค่ะค่ะอย่างตัวอาจารย์เองเนี่ยปัจจุบันนี้อาจารย์ก็ยังสอนหนังสือด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ถูกต้องครับ
ที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย
ใช่ครับในเพนซิลเวเนียที่สหรัฐอเมริกาครับแต่ว่าผมก็กลับมาสอนที่ธรรมศาสตร์มหิดลแล้วก็นิด้าด้วยครับ
อืม อ๋อค่ะนะคะ
อืมที่จะสอบถามนิดนึงค่ะสมมติว่าคุณผู้ชมที่สนใจทั่วไปไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพอะไรก็ตามถ้าหากว่าอยากจะสอบ CFA นี่ต้องมีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างคะ
ครับก็
อืม
CFA นะครับก็จะมีการทดสอบความรู้ในหลายแง่มุมนะครับ
ค่ะ
อืม
แน่นอนต้องมีเรื่องการเงินแต่ว่าก็มีเรื่องอื่นด้วยเช่นเศรษฐศาสตร์เรื่องการ
อืม
ค่ะ
บัญชี
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องสถิติ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยระยะหลังมีการตื่นตัวเรื่องจริยธรรมทางการเงิน
อืม
อืม
นะครับหมายความว่าคุณมีความรู้เนี่ยแต่ถ้าคุณเอาความรู้ไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องนักอันนี้เขาก็จะไม่ยอมให้ผ่านครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะมีเรื่องจริยธรรมที่เน้นหน่อยในช่วงประมาณ 4-5 ปีหลัง ครับ
อืม
ข้อสอบนี่จะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยคะ
ข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นสากลนะครับยอมรับกันทั่วโลกแต่ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้ครับว่าอย่าเพิ่งตกใจเพราะว่าคนไทยบางคนพอทราบว่าข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษอาจจะตกใจหน่อยว่าอาจจะยากหรืออะไร
อืม
อืม
แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ค่ะ
วิชาการเงินเนี่ยเป็นวิชาที่ใช้การคำนวณซะส่วน
ค่ะ
อืม
ใหญ่คณิตศาสตร์เนี่ยเป็นภาษาสากลครับเพราะฉะนั้น
อืม
คนที่อาจจะไม่แข็งภาษาอังกฤษนักแต่ว่ามีความแข็งทางคณิตศาสตร์ก็สามารถสอบผ่านได้ครับ
อืมนะคะก็เรียกว่ามีรูปแบบการที่จะคัดสรรเพื่อที่จะให้ได้รับใบ
อืม
certificate ออกไปเนี่ยก็เข้มข้นพอสมควรแต่ว่าก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะทุกคนก็ลองศึกษาหาข้อมูลที่เป็น
ครับ
background มาแล้วก็มาสอบได้แต่ทีนี้ถามถึงประโยชน์ลึกๆลงไปสักนิดหนึ่งนะคะว่าสำหรับคนที่ได้สอบแล้วก็ได้รับใบ certificate ใบรับรองตัวนี้ไปแล้วนะคะสำหรับตัว CFA เนี่ยนะคะจะสามารถไปทำในธุรกิจหรือว่าในสาขาธุรกิจอะไรบ้างไปเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินในแง่ไหนวางแผนทางด้านการเงินให้กับธุรกิจหรือยังไงบ้างเนี่ยค่ะ
ครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับเขาจะเน้นเรื่องการลงทุนนะครับเป็นนักวิเคราะห์หุ้น
ค่ะ
อืม
นักวิเคราะห์หลักทรัพย์ต่างๆอันนี้
อืม
อ๋อ
คือประการที่1นะครับแต่ว่าความที่สมัยนี้เนี่ยมันขาดแคลนคนที่มีความรู้ทางการเงินเพราะฉะนั้น
ค่ะ
งานทางด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินเนี่ยก็สามารถไปทำได้ครับไม่ว่าจะเป็นการเงินทางบริษัททาง
ค่ะ
สถาบันการเงินหรือว่าอะไรก็ตามครับที่เกี่ยวกับการเงินก็สามารถใช้ได้ครับ
อืม อย่างเช่นอะไรบ้างคะเพราะว่าบางท่านนี่เท่าที่ฟังมาอยากจะให้ขยายความมากกว่านี้นะคะอย่างแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นเรื่องของการลงทุนในตลาดทุนต่างๆแล้วถ้าเกิด
ครับ ครับ
อืม
ว่าจะไปใช้ในแง่ของธุรกิจที่บอกว่าจะไปดูเรื่องของการเงินของธุรกิจเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
ครับอย่างเช่นบริษัทต่างๆเนี่ยจะต้องมีการพิจารณาว่าจะลงทุนในโครงการไหน
อืม
แล้วโครงการไหนที่จะมีผลกำไรดีหรือไม่ดีมีความเสี่ยงแค่ไหน
อืม
ค่ะ
อืม
คนที่ได้รับการรับรอง CFA เนี่ยก็สามารถเข้าไปทำได้ครับ
อื
เหมือนการ
อืม
ม
วิเคราะห์โครงการหรือว่าวิเคราะห์การเงินทั่วๆไปก็ได้ครับ
อ๋อค่ะก็น่าจะช่วยเป็นที่ปรึกษาให้กับธุรกิจนะคะให้
ถูกต้องครับ
อืม
ลดเรื่องของความเสี่ยงกับโปรเจกต์หรือว่าแผนที่จะทำในอนาคตซึ่งต้องใช้เงินลงทุนเนี่ยมหาศาลก็ต้องไปดูว่าแผนที่ว่านี้เนี่ยใช้เงินคุ้มค่าหรือเปล่ามีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนนะคะที่ปรึกษา
ครับ ถูกต้องครับ
อืม
ทาง CFA ที่ได้รับการสอบผ่านมาแบบนี้เนี่ยก็จะมีความรู้ในระดับหนึ่งที่จะมาให้ข้อมูลกับผู้ประกอบการได้
ครับ ครับ
อืม
โอ้ถือว่าเยี่ยมจริงๆนะคะ
แล้วผลการสอบนี่สมมติว่าเราสอบผ่านหนึ่งครั้งเนี่ยนะคะสามารถจะมีระยะเวลาในการทำงานในวิชาชีพนี้ได้นานกี่ปีคะ
ก็มีการสอบเนี่ยต้องสอบผ่านทั้งหมด3ครั้งนะครับ
3ครั้งนะคะ
แต่หลังจากสอบผ่านแล้วเนี่ยมีประสบการณ์การทำงานที่ครบถ้วนเนี่ยก็ตลอดชีพครับไม่ต้องสอบต่อแล้ว
อืม อ๋อคือสอบผ่าน3ครั้งเสร็จปุ๊บนี่ก็คือสามารถอยู่ในวิชาชีพนี้ได้ไปตลอดชีพเลยอืม
ใช่ครับมีเงื่อนไขว่าต้องมีประสบการณ์ทำงานในสาขาที่เกี่ยวข้องประมาณ 3-4 ปีนะครับถ้าบวกกับ
อืม อืม
อืม
ประสบการณ์แล้วก็ที่สอบไปแล้วเนี่ยก็คือได้ตลอดชีพครับ
ค่ะอืม
ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรนะคะที่หลายๆท่านเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นโอกาสสำหรับตัวเองนะคะเพื่อที่จะเข้ามาอยู่ในสายธุรกิจเรื่องของการเงินนะคะเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการลงทุนตลาดทุนด้วยแล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านการลงทุนในโครงการต่างๆโดยตรงด้วยที่ต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลด้วยนะคะแต่
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ว่าที่เราเกริ่นไว้นะคะว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปิดประชาคมอาเซียนนะคะซึ่งประเด็นหลักสูตรที่ว่านี้เนี่ยจะช่วยส่งผลต่อเรื่องของการที่จะมีโอกาสทางการแข่งขันในประชาคมอาเซียนอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าคงต้องให้อาจารย์ขยายความกันต่อนะคะช่วงนี้ไปพักกันครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ครับ
ทุกหยดพลังควบคุมได้ในหนึ่งเดียว ระบบ Diamond Tech ควบคุมแม่นยำผ่านสมองกล พลังทุกหยดคุ้มหมดจดไม่มีเหลือ Hilux Vigo Champ Smart Cab ใหม่ ขับประหยัดเกาะถนนหนึบ มั่นใจด้วยช่วงล่างใหม่
วีโก้แชมป์ Smart Cab ใหม่ คุ้มอย่างแชมป์เรื่องประหยัดน้ำมัน เรื่องจิ๊บจิ๊บ
ไฮลักซ์วีโก้แชมป์
เด็กๆที่โรงเรียนอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีกำลังเรียนรู้เรื่องของวัตถุต่างๆในอวกาศ ไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ ดาวหาง และดาวฤกษ์อื่นๆจากสื่อดิจิทัลทำให้เด็กๆสนใจอยากจะส่องกล้องเรียนรู้เรื่องดาว
ดาวที่โดดเด่นที่สุดคือดาวเสาร์ค่ะมีวงแหวนล้อมรอบ เรียนรู้เกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาล
คุณครูสอนให้เด็กรู้ว่าบนท้องฟ้ามีอะไร และได้เห็นภาพจริงๆประกอบการเรียนรู้ True มุ่งสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กไทยรักการเรียนรู้ เป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อย ที่ได้เรียนรู้เรื่องของโลก สุริยะจักรวาล และกลุ่มดาว ผ่านสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ และช่องรายการสาระความรู้จาก True Visions ภายใต้โครงการปลูกปัญญา มุ่งมั่นเปิดโลกทัศน์แห่งการเรียนรู้ สู่โรงเรียนทั่วประเทศต่อไป
อยากฝากบอกครูว่าคณะครูและโรงเรียนวัดอัมพวันขอบคุณมากค่ะ
ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม True ปลูกปัญญา
ค่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะเรายังอยู่กับคุณผู้ชมนะคะในเรื่องราวของ CFA นะคะที่เป็นหลักสูตรวิเคราะห์การเงินนะคะหลังจากที่เราสอบผ่านหลักสูตรนี้แล้วนะคะจะสามารถมีประโยชน์ต่อการเปิดประชาคมอาเซียนหรือว่า AEC ที่กำลังจะเข้ามาในบ้านเราในไม่กี่ปีข้างหน้านี้อย่างไรนะคะเราไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.ภรศิษฐ์ จิราภรณ์กันต่อเลยค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะก็จะสอบถามนิดนึงว่า CFA เนี่ยหลังจากที่เราสอบได้แล้วเนี่ยจะเอื้อประโยชน์ต่อการที่เราจะมี AEC เข้ามาในบ้านเราอย่างไรบ้างคะ
ครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าอีก 3 ปีเนี่ยประเทศไทยก็จะเปิดเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียนนะครับ
ประชาคม
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเมื่อเปิดประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่สินค้า เท่านั้นนะครับที่จะมีการไหลผ่านประเทศต่างๆ แต่ว่าแม้แต่บุคลากร
อืม
นะครับ การทำงานต่างๆเนี่ยก็จะมีการเปิดกว้างขึ้น ก็หมายความว่าเราจะต้องสามารถแข่งขัน กับประเทศต่างๆในอาเซียนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องการมี
ค่ะ
CFA เนี่ยจะช่วยให้บุคลากรในประเทศไทยเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขัน มากขึ้นนะครับ
อืม
ที่ผมกังวลเนี่ยคือว่า สิงคโปร์เนี่ยซึ่งถือเป็นศูนย์กลาง การเงินของอาเซียนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถือว่ามีบุคลากรที่มีความสามารถที่มี CFA เนี่ยเยอะมาก
อืม
อืม
ผมจะยกสถิติให้ฟังซึ่งฟังแล้วอาจจะ ตกใจนิดหน่อย คือสิงคโปร์นะครับมีประชากร 5 ล้านคน
ค่ะ
นะครับมี CFA ประมาณ 2,000 คน
อืม
อืม
ทั้งประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยมีประชากร
ไทย
65 ล้านคน
ค่ะเยอะกว่าหลายเท่าตัว
หลายเท่าตัวครับ ถ้าจะให้ทายว่ามี CFA กี่คน อันนี้คงจะ
คงจะยากนะคะ ต้องให้อาจารย์เฉลยเลยดีกว่า
ครับถ้าคิดง่ายๆว่าประเทศไทยเนี่ยมีประชากรมากกว่าสิงคโปร์หลายประมาณ10กว่าเท่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าใช้สัดส่วนเดียวกันเนี่ยควรจะมีเป็นหลักหมื่น
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ปรากฏว่าเรามีประมาณ 400-500 คน
อื
เป็นหลักร้อยอยู่เลย
ม
เป็นหลักร้อยอยู่เลยครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ที่ผมจะเน้นก็คือว่าพอเปิด AEC ขึ้นมาเนี่ย
อืม
ประเทศไทยจะเสียเปรียบเรื่องนี้นะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าสิงคโปร์จะมีบุคลากรที่มีความรู้มากกว่าเรา
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้สถาบันที่ให้ความสนใจในเรื่องของการที่จะ ให้ความใส่ใจกับเรื่องของหลักสูตร CFA นี่มีสถาบันที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจไหนประเภทไหนยังไงบ้างคะ
ธุรกิจทั่วไปในเมืองไทยตอนนี้ให้ความสำคัญหมดนะครับถ้าใครสามารถสมัครงานแล้วมี
อืม
เราไปบอกได้ว่าเป็น CFA เป็นมีการรับรองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีคนมาตามตัวแน่นอนครับ
อื
โอ้โฮ
เพราะว่ามีความขาดแคลนอย่างหนักอย่างที่ผมพูดไปว่าทั้งประเทศเลยนะครับ65ล้านคนมีอยู่ประมาณ
ม
400-500 คนเท่านั้นเอง
อืม
นะครับ
อืม
นะคะก็น่าจะเป็นอีกสาขาหนึ่งนะคะที่ผู้สนใจนั้นก็น่าจะศึกษาด้วยตนเองแล้วก็ไปสอบเพื่อที่จะขอใบรับรองได้ไม่ยากจนเกินไปนะคะแล้วก็เรียกว่าอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะว่าถ้าเกิดว่าเรามีการเปิดเป็นประชาคมอาเซียนแล้วประเทศอื่นๆเขามีบุคลากรทางด้านนี้เยอะๆเนี่ยเราก็อาจจะเพลี่ยงพล้ำโอกาสตรงนี้ไปได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ครับอีกเรื่องหนึ่งคือการใช้ภาษานะครับที่อาจจะเคยได้ยินมาว่าพอเปิดประชาคมอาเซียนเนี่ยภาษาอังกฤษจะเป็นเรื่อง
อืม
ที่สำคัญ
ค่ะ
ประเทศไทยเราเนี่ยมีความภูมิใจว่าไม่เคยเป็นอาณานิคมของใครซึ่งก็เป็นเรื่องที่ควรจะภูมิใจนะครับแต่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ว่าปัญหาคือเราก็ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษกัน
ค่ะ
เท่ากับสิงคโปร์หรือมาเลเซียซึ่งเป็นอาณานิคมของอังกฤษเพราะฉะนั้นถ้ามีการเปิดประชาคมขึ้นมาเนี่ยภาษาก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญ
อืม
ค่ะ
ทีนี้ CFA เนี่ยมันเป็นโครงการเป็นหลักสูตรสากลใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นประโยชน์ว่าสามารถที่จะนำไปใช้ในระดับสากลได้ครับ
อืม
อืมทีนี้ในแง่ของเจ้าของกิจการหรือเจ้าของธุรกิจเนี่ยหลายๆคนที่ฟังหลักสูตรนี้เนี่ยอาจจะสงสัยเพราะว่าเนื่องจากว่าเปิดกว้างนะคะใครก็ได้ที่จะมาสอบจากสาขาหลักสูตรไหนก็ได้มาสอบแล้วเราจะมีความแน่นในเนื้อหาอย่างเช่นสมมุติว่า
อืม
จากวิศวกรรมจะมาสอบหลักสูตร CFA สอบผ่านแล้วจะมาทำงานทางด้านการลงทุนหรือการเงินนะคะเจ้าของธุรกิจอาจจะมีความกังวลใจว่าเอ๊ะมาจากอีกสาขาหนึ่งแล้วมาสอบเนี่ยค่ะหลักสูตรนี้มันจะสามารถสกรีนหรือว่า ผ่านได้ดีใช่ไหมคะ
ครับไม่มีปัญหาเลยครับจริงๆเนี่ยคนที่เป็น CFA เนี่ย ร้อยละ 30-40 เนี่ยมาจากสายวิศวกรรมนะครับเพราะว่าวิศวกรรมเนี่ยใช้วิชาในทางคำนวณเยอะมาก
อื ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนมาทำสายการเงินเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสะดวก
อืม
อืม
นะครับอย่างผมเองเนี่ยผมก็จบปริญญาตรีทางวิศวกรรมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นคนที่เรียนวิศวกรรมแล้วก็เปลี่ยน มาทำงานทางด้านการเงินเนี่ยเยอะมากครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ปัญหาเลยครับ
ค่ะ
อืม
อืมต้องมีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษด้วยนะคะอืม
อืมนะคะเป็นพื้นฐานนะ
ครับ
ค่ะ
คะแล้วก็อาจจะไปศึกษาหาความรู้ทางด้านการเงินอื่นๆเพิ่มเติมแล้วก็เรื่องของการคำนวณด้วยเพราะฉะนั้นให้อาจารย์ปูพื้นสักนิดหนึ่งนะคะว่าใครที่สนใจอยากจะไปสอบเพื่อที่จะรับใบรับรองตัวนี้เนี่ยนะคะ CFA เนี่ยเราจะต้องศึกษาข้อมูลทางด้านไหนอะไรยังไงบ้างแล้วก็จะมี แหล่งนะคะแหล่งของข้อมูลที่เราจะสามารถจะไปหามาได้เนี่ยในบ้านเรานะคะที่ไหนได้บ้างหรือว่าเราสามารถเปิดบนโลกออนไลน์ได้ไหม
ได้ครับในการลงทะเบียนสอบเนี่ยนะครับสามารถทำออนไลน์ได้เลยนะครับมีเว็บไซต์ของ
อืม
CFA ถ้าไม่ทราบที่อยู่ก็ใช้เป็น Google ก็ได้นะครับ CFA เราจะมีเว็บไซต์ขึ้นมานะครับส่วนในแง่การเตรียมตัวสอบหรือว่าการเตรียมตัว
ค่ะ
เรียนเนี่ยนะครับก็มีหลายทางครับมีการซื้อหนังสือมาอ่านก็ได้นะครับหรือว่าทาง
อืมอืม
CFA Society of Thailand ก็มีการเปิดสอน
อ๋อค่ะ
ที่สำคัญคือฟรีด้วย
อืม
อืม
นะครับเปิดสอนฟรี หรือมีสถาบันต่างๆกวดวิชาซึ่งก็มีการกวดวิชาในทาง CFA ก็มีครับ
อ๋อมีแล้วด้วยเหมือนกัน
มีแล้วด้วยครับ
โอ้โฮกวดวิชาเฉพาะเลยสำหรับคนที่สนใจอยากจะได้รับหลักสูตรใบรับรองตัวนี้มา
ถูกต้องครับมีอยู่ประมาณเท่าที่ผมทราบก็มี3-4แห่งนะครับก็ถือว่าไม่มากแต่ว่าก็มีบ้างแล้วครับ
อืม ค่ะ เรียกว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกหนึ่งอาชีพก็ว่าได้
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะอายุนี่มีจำกัดไหมคะอาจารย์อย่างสมมติคนที่จบปริญญาตรีแล้วสนใจอยากจะขอใบรับรองตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะขอใบรับรองสอบหลักสูตรตัวนี้เพื่อที่จะรับใบรับรองได้ไหมคะ
ครับใครก็ได้ครับอายุเท่าไหร่ไม่มีจำกัดครับไม่จำกัดว่า
ไม่จำกัด
อืมถือว่าเปิดกว้างทีเดียว
อายุเท่าไหร่ ครับหรือว่ามี
อืม
background มาจากสาขาไหนก็ตามไม่มีข้อจำกัดครับ
อืม
อืมอยากให้อาจารย์ให้คำแนะนำนิดนึงค่ะว่าสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่จะเตรียมความพร้อมที่จะสอบ CFA นะคะจะต้องมีการเตรียมตัวอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะและหลักสูตรนี้เนี่ยมันดียังไงอยากจะให้เน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับผมอยากจะเน้นย้ำว่าในช่วง 3-4 ปีต่อไปนี้นะครับก็จะมีการแข่งขันกันมากขึ้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราควรจะมีความตื่นตัวกันมากขึ้น การเตรียมความพร้อมก็คือภาษาอังกฤษนะครับควรจะมีความรู้บ้างแล้วก็
ค่ะ
อย่างที่ผมกล่าวไปก็คือเรื่องหนังสือเรื่องตำราก็มีความสำคัญหรือว่าในขณะนี้เนี่ยถ้าใครเรียนปริญญาโทอยู่นะครับ
ค่ะ
ตามหลักสูตรในมหาลัยบางแห่งเนี่ยก็มีการรวม CFA เข้าไปในหลักสูตรแล้ว เช่นที่ศศินทร์เนี่ยนะครับของจุฬาหรือว่านิด้าซึ่งผมก็ไปสอนเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็มีการเอา องค์ความรู้ของ CFA เข้ามารวมแล้วครับ
อืม
นะคะก็เรียกว่ามีแหล่งข้อมูลนะคะให้ได้ไปค้นคว้ากันสำหรับคนที่สนใจอยากจะไปขอใบรับรองตัวนี้นะคะส่วนการสอบนะคะอาจารย์เห็นในข้อมูลนี้บอกว่าหลักสูตร
ค่ะ
CFA เนี่ยแบ่งออกเป็น3ระดับนะคะระดับที่1ระดับที่2ระดับที่3ซึ่งจะมีความลึกที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นการสอบวัดระดับที่อาจารย์บอกไปเมื่อช่วงต้นใช่ไหมคะมีการสอบทั้งวันรวดเดียวเลยหรือว่าเรามีการแบ่งการสอบออกเป็นหลายๆวันไหมคะ
มี3ระดับนะครับแล้วก็แต่ละระดับเนี่ยสอบ1วัน
อ
โอ้โหืแต่
ทั้ง
ม
ระดับทั้งวันเลย
วันเลยครับ ทั้งวันเลยครับ
อย่างขั้นแรกระดับแรกเนี่ยนะคะจะสอบเบื้องต้น
ใช่ครับ
ข้อมูลประมาณแค่ไหนบ้างคะ
ก็จะสอบเป็นเช้า3ชั่วโมงนะครับแล้วก็บ่าย3ชั่วโมง
โอ้โหแค่เบื้องต้นนะคะอาจารย์
อืม
ครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยจะง่ายหน่อยเพราะว่าข้อสอบเป็นmultiple choice คือให้เลือกเอา
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับ
อ๋อ
อืม
จิ้มได้
พอจะเดาได้บ้างนะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ ถ้าเป็นระดับ2ระดับ3เนี่ยก็จะอาจจะมี choice บางส่วนแต่ว่าจะเป็นแสดงวิธีทำนะครับก็จะยากขึ้น
ค่ะ อืม
อืม
มาหน่อย
เป็นเชิงคำนวณคณิตศาสตร์
เป็นเชิงคำนวณครับคณิตศาสตร์ครับ
นะคะก็ทั้งวันเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ก็ทั้งวันเหมือนกันครับ
ค่ะส่วนระดับที่3ที่เป็นเชิงลึกอันนี้ต้องเขียนอธิบายหรืออะไรไหมคะ
ครับก็จะเป็นแสดงวิธีทำครับแล้วก็ ก็จะมีความยากขึ้นใครผ่านระดับ3ก็คือถือว่าก็จบเลยครับ
อืม
อืมค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดมีการสอบตกสมมุติว่าสอบในขั้นที่1ตกขั้นที่2ตกนี้จะมีการแบบว่าไม่ผ่านแล้วจะต้องไม่ให้สอบภายในกี่ปีกี่ปีอะไรอย่างงี้มีด้วยไหมคะ
อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจครับเพราะว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยมีข้อจำกัดว่าถ้าสอบผ่านระดับหนึ่งแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อยู่ได้ประมาณ7ปีก็หมายความว่าถ้าอีก7ปีไม่มาสอบอันถัดไปเนี่ยก็ถือว่
อ๋อ ค่ะ
อืม
าเสียไป
โมฆะไปอืมค่ะ
เป็นโมฆะไปครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนว่าไม่มี
ค่ะ ไม่มีกำหนดหมดอายุ
กำหนดหมดอายุก็หมายความ
อ๋
<chuckles>
ว่า
อ
คุณผ่านระดับหนึ่งวันนี้ปีนี้แล้วคุณจะไปสอบอีกที10ปีข้างหน้าก็ไม่มีปัญหาครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่มีใครว่าอะไรค่ะแล้วถ้าสอบตกก็สามารถกลับมาสอบได้ใหม่อยู่เรื่อยๆด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ได้เรื่อยๆครับก็ไม่มีข้อจำกัดว่าสอบได้กี่ครั้งสอบได้เท่าที่ต้องการครับ
ค่ะ
อืม
นะคะก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวสำหรับ คนที่สนใจอยากจะไปสอบขอใบรับรองตัวของ CFA ตัวนี้นะคะอาจารย์ก็ได้บอกถึงความยากง่ายต่างๆของหลักวิธีในการที่จะคัดสรรบุคลากรที่ควรที่จะได้รับใบ
ค่ะ
Certificate ใบตัวนี้ไปครอบครองแล้วก็จะได้อยู่ในสายอาชีพนี้นะคะเพื่อโอกาสการก้าวหน้าของอาชีพธุรกิจของตัวเองนั่นเองค่ะมาถึงสุดท้ายนี้นะคะอาจารย์คะสำหรับเรื่องของระยะเวลาในการที่จะ ทดสอบก็คือคนที่สนใจจะมาสอบขอใบรับรองเนี่ยเขามีกำหนดระยะเวลาไหมว่า1ปีสอบได้ในช่วงเวลาไหนจะได้มีการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะไปสอบเพื่อที่จะขอใบรับรองตัวนี้เนี่ยค่ะ
ครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับสำหรับคนที่จะเตรียมสอบเนี่ยระดับหนึ่งเนี่ยมีการเปิดสอบปีละ2ครั้งนะครับก็จะเป็น
อืม
ช่วงกลางปีครั้งหนึ่งเดือนมิถุนายนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ปลายปีครั้งหนึ่งเดือนธันวา
อืม
นะครับในระดับ2ระดับ3เนี่ยเปิดแค่ปีละครั้ง เพราะฉะนั้นคนที่สอบผ่านหมดเนี่ยนะครับก็ใช้เวลาอย่างน้อยสุดเนี่ย2ปีครึ่ง
อืม
อา
ค่ะ
ถึงจะผ่านหมดครับ
โอ้โฮนะคะถือว่ามีความเข้มข้นทีเดียวนะคะสำหรับใบรับรองตัวนี้แหละค่ะถึงเป็นอีกหนึ่งใบ
อืม ยาวนาน ค่ะ <chuckles>
certificate นะคะที่จะรับรองตัวของผู้ที่ถือไว้นะคะว่าได้ผ่านบททดสอบนะคะมาอย่างเข้มข้นนะคะจากสถาบันที่ถือว่าเป็นระดับ standard สากลระดับโลกด้วยนะคะเพื่อที่จะก้าวไปสู่การเป็นประชาคมอาเซียนบุคลากรในสายธุรกิจการวิเคราะห์การเงินนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญไม่แพ้กับสายธุรกิจอาชีพอื่นๆเหมือนกันนะคะเพราะว่ากว้างทีเดียวนะคะครอบคลุมทั้งในเรื่องของการลงทุนทั้งในตลาดทุนด้วยตลาดเงินด้วยนะคะแล้วก็ตลาดการลงทุนกับแผนโปรเจกต์ต่างๆทั้งในระดับบริษัทเอกชนเองหรือว่าแผนในระดับโปรเจกต์ขนาดใหญ่ของระดับประเทศด้วยนะคะอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะใบ
ครับ
certificate ที่เรียกว่า CFA นะคะหลักสูตรการวิเคราะห์ทางด้านการเงินนะคะวันนี้อาจารย์ก็อธิบายให้เข้าใจกันแบบละเอียดแล้วนะคะขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็หมดเวลาของช่วงเวลาเศรษฐกิจภาคเช้าแล้วค่ะเราทั้ง3คนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ